โอเค one two go.
แอนวัน
Bear.
โอ้แอน
Go.
ไปต่อท้ายไปต่อท้ายไปต่อท้าย ไปต่อท้ายไปต่อท้าย
พักลืมคำว่า bear เอาไหม เอาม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 าเลย มารอตรงนี้เลย เดี๋ยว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  โอเค เริ่ม go. ไป
Birthday.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่าอย่า
ฟาร์ม
เอานี่ด้วย เอาขึ้นมา
And
ติด
Bear Bird Dog Fish
เดี๋ยว เอาวางวาง อ่านด้วย อ่านด้วย
Banana บังฟาร์ม
อะไรเนี่ย
Birthday.
อ่านด้วยนะ
Bear cat cat dog cat โอ้
ไปต่อท้าย
ไปไปไป
Bear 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 Bear. ไป
ข้างล่างด้วยเดียวข้างล่าง
เดี๋ยว ชนกันแล้วต้องเป่ายิงฉุบอย่างนี้ไม่ได้
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เรียงเรียงเรียง
โอ้ย มา เร็วไปนะโอ้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เรียงเรียงเรียง
มา เร็วไปนะ
Winner.